ได้เวลา
เปิดเหรอ เฮ้ยเป็นไง
เฮีย มีใครกำลังตามหาร้าน Robux ดีๆบ้างครับ ผมขอแนะนำนี่เลย Fz Shop ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux บริการกด game pass rate 5 ราคาสุดคุ้ม ซึ่งมีหลาย map มากนะครับในร้าน Fz Shop ไม่ว่าจะเป็นบริการกด game pass Anime Ranger X หรือว่าจะเป็น Blue Lock Rival ก็มี แล้วก็ Anime Vanguard หรือว่า AV นั่นเองนะครับ และบริการฟาร์ม Arise Crossover นะครับ แล้วก็ยังมีกูลีกด้วยนะครับทุกคน ซึ่งมันมีครบทุกอย่างเลยเว้ย ไม่ว่าจะรับฟาร์มกด game pass แล้วก็เติม Robux มีหมด เดี๋ยวผมทิ้งเว็บร้านแล้วก็แฟนเพจ Facebook ไว้ข้างล่างเลยนะครับทุกคนใต้ description ของผมเองสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้เลยเอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการ เป็น Two Generation แล้วอีโอ้โหเล่นนานมากคือแบบ ไม่ใช่ Two Generation ดิ Upgrade Generation หลังจากนี้เนี่ยผมจะทำการไปเปิดโลกออโรรากับพี่โม เอาละครับทุกคนผมได้ทำการ ไปเปลี่ยน Generation มาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมทำการเปิดไอ้โลกออโรราเรียม เพราะว่าการที่เราจะทำออโรราลิงได้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ออโรราดิออโรราลิงเหรอวะออโรราเฉยๆดิที่อะไรของกูเนี่ย ก็คือเราต้องใช้ gen 2กับ gen 3ขึ้นนะครับทุกคนก็คือพวกใช้ไฟอะไรซึ่งพลังที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นหมัดไฟนะทุกคน อย่างนี้เลยชี้เห็นถุงมือปะ ถุงมือมีป้องอะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมรอเพื่อนผมมาก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเราต้องไปออโรราด้วยกันนะเพราะว่าผมต้องไป ทำ quest แล้ว quest เนี่ยโหโคตรยากเลยมันหามอนนานอะเอ้ยอย่าง map มันมืดด้วยเว้ยทุกคนซึ่งแบบเฮ้ยลำบากอะ เฮ้ยอ๋อกูทำอะไรเนี่ย
ค่อยๆเดินไป เหงาจังเลยอ่ะอยากมีเพื่อนอย่างในโลกแห่งแสนโหดร้ายแบบนี้
ไม่มี
เฮ้ยนั่นใคร ฮะ
ไม่มี กูหนีเลย
นั่นใครนะ
กูหนี
นั่นใคร นายมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ฉันไม่รู้จักแก
นายติดกับฉันนะ
ฉันไม่รู้จักแก
นายไปเจออาร์มสตรองมาสินะ เลยติดอยู่ที่นี่
มึงเบี้ยวเฮียอะไร
ไปไกลเลย เหงาจังเลยอ่ะไม่มีเพื่อน
โง่
ไม่เร็วๆนี้พี่กิตมาพบปะกับกูที่กูอุตส่าห์ทำในเรื่อง
เอากูเจอเชนละกูเจอเชนละ
<laughs>
เฮ้ยเชี่ยแม่งลุมกูไอ้เหี้ยเชนหลอกกูไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยผมเจอเชนแล้วท่านผู้ชม yes yes เลยเอ้า กูคุยไม่ได้
วายก็เชนกู กูจะอีเวนต์จัน หลังจากที่เราคุยกับเชนเสร็จนะครับทุกคนมันก็จะให้เราเนี่ยไปคุยกับ Evangelist นะพอคุยกับ Evangelist เสร็จปุ๊บมันก็จะให้เราไปเก็บ orb นะทุกคนเสร็จปุ๊บ ไอ้เชี่ยเก็บ orb นี่แหละโคตรยากคือแบบโอ้โหผมตอนแรกอะผมไม่รู้วิธีไอ้ไปขุดเหมืองเว้ยเพื่อนผมบอกว่าขุดเหมืองแล้วก็เอามาแบบเอามาแลกอะเอามาแลกให้ค่า orb มันขึ้นอะ นั่นแหละอันนั้นผมไม่รู้เว้ยจนผมแบบไอ้ค่ามอนค่าคนไปแบบโอ้โหมหาศาลมากก็นั่นแหละครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบเรา orb ครบเลยโคตรนาน
A few minutes later.
อุ้ยไอ้เชี่ยร้อยแล้วเชี่ยร้อยแล้วไอ้สัสเอ้ย เฮ้ย เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มจน orb 100จนแบบนีออน เชื่อคือแบบผมฟาร์มแบบนานมากคือแบบโอ้โหข้ามวันข้ามคืนอะ เฮ้ย โอเคหลังจากที่เราได้ orb ครบแล้ว ต้องไปไหนต่อ โอเคครับทุกคนเราต้องไปฝั่งนู้นโอ้โหชีวิต หลังจากที่ผมฟาร์ม orb เสร็จกูก็ต้องมาหลงทางอีกแล้วไอ้เชี่ยกูนึกว่าโซโล2เอาล่ะทุกคนเราจะต้องรีบ รีบละไอ้เชี่ยไม่ได้ลงคลิปมา3 4 5 วันแล้วมั้งเนี่ย กับไอคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยแบบโอ้โหโคตรนานอะ กว่าจะอัปเกรด generation ได้กว่าจะอะไรได้โอ้โหชีวิตโก เอาละทุกคนหลังจากนี้เนี่ยเราจะเป็นการไปหารูปปั้นไอ้เชี่ย เฮ้ยเอ้าในรู้มาอยู่ที่อะไรตรงนี้วะเนี่ย โอเคเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม เราต้องไปหา เราต้องวิ่งไปหารูปปั้น อ่ะฮะ โอเควิ่งมาทางนี้แล้วกันเฮ้ย เชี่ยซากอะไรวะเนี่ย เอ้าแล้วทำไมผมมาอยู่ adolla เรียม โอเคเขาบอกว่าระวังตก map นะหนูหนู เอาไอ้เหี้ย ฝรั่งตัดคลิปจบไอ้ชาเฮ้ยเหี้ยกูไปไงเนี่ย โอเค โว้ยเชี่ยกระตก map เราต้องล้อขอบ map ใช่ไหมโอเค อ่ะฮะ อ่ะฮะ เอ้าเดี๋ยว เราต้องไปไหน ต้องวิ่งไปอ๋อต้องวิ่งไปฝั่งนู้นก่อน เฮ้ยชีวิตกูจะทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย จะปุ๊บปุ๊บปั๊บ วีลูกตาลืมเลย ชี้อะไรวะเนี่ย โอเคเราต้องเลาะขอบ map อ่าฮะ เฮ้ย เกือบตกเกือบตก อ่าฮะอ่าฮะตรงนี้ปะ เชี่ยตรงนี้ปะวะเอ้ยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ อ่าฝรั่ง พอผมมาถึงก้อนหินนี้แล้วแล้วไงต่อ เนี่ยเหมือนจะได้กระโดดลงไปวะ ฮึบ ฮึบเชี่ย กูเล่น obby มึงบ้าเปล่าพี่ชาย เฮ้ย อะไรอะรูปปั้นใช่ไหม อุ้ยกระตุกโอ้มันทำไมมันกระตุกอะ โอเค ฮึบใจเย็นนะกิจ กิจใจเย็นนะ ฮึบฮะ ฮึบ คนนี้เออไม่ใช่ รูปปั้น เฮ้ยนี่ไงเรามอบออฟแล้ว โอเคทุกคนหลังจากที่เราคุยกับไอ้นี่แล้วเนี่ยเราก็จะไปหา จะอ๋อตกตก โอเคอีคอมแบทหายแล้วเว้ยชี้อ่ะ มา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 ฮึบ speed มาแล้ว ฮึบเอ้าเฮีย มา login login เฮีย รอบนี้แหละ <coughs> รอบนี้แหละต้องได้แล้วเฮีย ถ้าไม่ได้กูไม่รู้จะพูดไงแล้วเนี่ย <coughs> ฮึบไอ้เชี่ยมาดิสัตว์เอ้ย เฮียเฮ้ย กูตายไปมากกว่า20 รอบกูแม่งซูบารุเฮียกูมาละ Evangelist ข่าวต่อไป ถึงเวลาที่กูจะต้องตบมึงละ เราจะได้สู้กันงั้นเหรอ <laughs> กูแม่งซูบารุ
A few minutes later.
มึงอัดฟุตเทจไหม
<laughs> กูชนะให้กูชนะมันให้ได้ก่อนเพื่อน
เอาเลย
เฮ้ยคนละทางคนละทาง กูได้ลิงก์สโต้นเอามาทำเหี้ยเลย
เย ได้คอมา
กูก็ไปทางนี้แหละ
ง่ายๆอย่ากดวิ่งนะ
หายตัว
ไม่กดวิ่งแม่ง
<laughs> เนี่ยมึงเป็นเหมือนกูเลย
ไม่อย่ากดวิ่งเร็วพี่กิตอย่ากดวิ่งเร็ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูถึงไอ้สัตว์กูกดสไลด์อ่ะกูได้บทเรียนแล้วกูตายตรงนี้แหละ3-4
ไม่งั้นมันจะแบบไอ้
รอบอ่ะ อย่ากดกระโดดนะพี่กีดเรื่องปิ้ว เฮ้ยอย่ากดวิ่งเร็วนะพี่กีดปิ้วเลย
มันผิดพลาดทางเทคนิคไอ้เหี้ยมาพลาดตรงนี้พลาด มาพลาดอะไรวะตั้งแต่กูไม่เคยตั้งแต่กูกระโดดมาไม่เคยพลาดตรงนี้เลยอะ
อุ้ย กูได้แล้ว
ทำทำไมวะ
ออโดล่า burst unlock ไอ้เหี้ยกูมี3หลอดเลยตอนนี้ไอ้เหี้ยพลังแม่งเยอะชิบหาย
3 2 1
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งตัวเหลี่ยมไอ้สัตว์ เฮ้ยกูแตก
3 2 1
อุ้ย
เฮ้ย
เชี่ยกูแม่งสึนาโยชิ เอ้าแม่งมึงหนีเหรอ เฮ้ย หลอก
นี่ไงล็อก
เลือดกูเต็มเลย
ล็อก
อุ้ย
เฮ้ยมันทำอะไรได้วะ
เฮ้ยกูหมั
เฮ้ย
ด fireball กูแม่งหมัดระเบิดอะ
หมัดระเบิดวะ เดี๋ยว อะไรวะ เอ้า <chuckles> เยอะโอ้โห
แรงไหม
อะไร ไม่ก็ไม่แรง
มึงปาร์ตี้กันดิเฮียกูอยากเห็นเลือด กูอยากเห็นความแรงของ damage ของกู
ลดบาร์หนึ่ง มันก็แรงอยู่แหละ
เชี่ยกูแม่งหมัดไฟอะ
เดี๋ยวปาร์ตี้ หมัดไฟแม่งมันจะหมดยัง
ไม่รู้
เอ้า
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยมันแรงอยู่นะ
โอ้มันปล่อยไฟเฮียโอ้กึ่มจังวะ เนี่ยกูขอดู skill signature skill Z ฮึบ
ไงต่อ โอ้ย
เอาอีก
มันต้อง
แค่นี้เองเหรอวะ ทุกคนครับคือ เพื่อนผมหา generation มาให้เว้ยแล้วทีนี้ผมเปลี่ยนแล้วมันได้ shinra พอดีเชี่ย โอเคก็ถือว่าเป็นการลองแล้วกันนะครับทุกคนว่า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเนี่ยคือเราต้องไปตีบอลนะครับทุกคนก็คือ ลองมาคุยกับคนนี้ก่อนนะ ไม่ใช่คนดิมึงคนปะเนี่ย เรามาคุยกับอันนี้ก่อนเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกให้เราไปตีไอ้บอสนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ ไปตีพอไปตีเสร็จแล้วก็มารับนะครับทุกคนเพราะว่าเหมือน quest ที่อื่นอ่ะมันให้หมดแล้วนะ เชียร์ได้แล้ว เฮ้ยเอา
เฮ้ยกูตก ไอ้เหี้ย OBX ไอ้ OBS เด้งมาไอ้ต่อหน้ากูพอดีสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เชี่ยเชี่ยกูโดนกูโดนกูโดนไอ้เหี้ยได้เวลา
เปิดแล้ว เฮ้ยเป็นไง
เหี้ย เฮ้ย
เป็นไงวะ
เอาไอ้เหี้ยกูจะโดนตบไปเนี่ย เอาโมกูจะโดนตบตายอุ้ยไอ้เหี้ยกู แบบกูบิงเลย
เฮ้ย กดคิวแล้วบิงเหรอ
เออเชี่ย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  ไอ้สัตว์โอ้โหโคตรเท่
เอ้ย
โอ้กูแม่งแบบส่งตรงจาก adolla burst อะ
อืม ร้อยตีกูตก OBS แม่งเด้งมาต่อหน้ากูทีปกติแม่งต้องดีเลย์กว่านี้แม่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโหดจริง ไอ้เหี้ยแม่งโหดกว่าอันนั้นเยอะอ้าว
อะไร
เฮ้ยแม่งแปลงร่างเหมือนกันว่ะ
อะไรบักโกคุณอ่ะ เฮ้ยหอกมันบล็อกได้อยู่นะพี่แต่ถ้าโดนไปมันก็แรง
เฮ้ย ไม่แอช
ดักอ่ะ
กูแม่ง iframe อ่ะกูเล่นความเร็ว ไอ้เหี้ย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 
มึงดูดิพี่ แกเป็น heat stroke ก็
ไอ้เหี้ยนี่แหละพลังที่กูใฝ่ฝันมาไอ้สัตว์ เอ้า กูจะแพ้เอ้า
อืม กูจะแพ้
เฮ้ยเพลงจบเพลงหมด
หนีเลย
ไอ้เหี้ยเพลงหมดเพลงกูหมด เฮ้ย adolla burst อ่ะ
เอ้า สรุปมึงแพ้
เฮ้ยเหี้ยกูเจอกูสู้กับโจ๊กเกอร์นี่หว่าไอ้เหี้ยกูนึกว่าแอช โจ๊กเกอร์เปิดโหมดใส่กู
ไม่ ดัก
เปิดโหมดไปก็ไม่ได้ช่วยให้มึงเก่งขึ้นหรอกเว้ยไอ้เหี้ยเพราะกูเก่งกว่าไอ้สัตว์กูไม่ชินละฮะ
ตำรวจจะมันอยู่ตรงไหนวะมือ
อุ้ย โอ้โห
อะไร
อีพลังกูหมด ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์แม่งปาดกูทีเดียวกูเกือบตายโมย
แม่งเปิดอันตีแล้วปาดอะ
เออ แม่งเปิดหมดแล้วปาดกู เฮ้ยกูจะแพ้ กูแพ้ไม่ได้ กูแพ้ไม่ได้ เพราะกูเป็นพระเอกไอ้สัตว์
ได้ยัง
ตายละ กู perfect dash
เดี๋ยว
กูเหยียบ แต่วันนี้กูสวน กูถีบแม่งแดะแม่ง perfect dash
บล็อกไว้
เฮ้ยมอนมา
แต่โจ๊กเกอร์เป็น ถ้าโจ๊กเกอร์เป็นนี่ครับ มันบล็อกไว้แม่งนิ่มจัด
เอาเหี้ยแม่งจะโดนมันจะโดนมอนฆ่าตายแบบแม่งวิ่งหนีไปแล้ว
A few minutes later.
กูไม่เหมือนตัวร้ายเลยเมื่อกี้นี่ขนาดกูเล่นเป็นตัวดีนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกลับมาล้างแค้นเฉยไอ้สัตว์มึงหนีไปแล้วมึงก็พอได้แล้ว